เรามีชีวิตอยู่ในโลก เพียงชั่วคราว ไม่ช้าก็ต้องจากไป ทรัพย์สมบัติภายนอก ที่เราต่างทุ่มเทแสวงหา ก็ล้วนได้มาด้วยความยากลำบาก ตั้งแต่แสวงหา จนกระทั่งเก็บรักษา บางคนทำงานหาสมบัติไปวันๆจนหมดเวลาของชีวิต แต่แท้ที่จริงเนี่ย เราเกิดมามีเป้าหมาย คือทำพระนิพพานให้แจ้ง ฉะนั้น สิ่งที่กระทำผ่านมายังไม่อาจทำพระนิพพานให้แจ้งได้ วันเวลาในโลกนี้นะมีน้อยนิด หากเราไม่คิดสร้างบารมี เพื่อทำพระนิพพานให้แจ้ง ชีวิตที่เกิดมาก็สูญเปล่า จะจากโลกนี้ไปอย่างไร้คุณค่า วันตายแม้เพียงวันเดียว สามารถช่วงชิงสมบัติ และสิ่งต่างๆในชีวิตของเราไปได้จนหมดสิ้น แต่ถ้าหากมันสั่งสมบุญเอาไว้มากๆและทำใจให้หยุดนิ่งเป็นประจำสม่ำเสมอ เมื่อถึงวัน ที่เราจะละจากโลกนี้ไป เราก็จะสามารถ เอาสมบัติคือบุญกุศลติดตัวไปได้ จากไปแบบยิ่งใหญ่และมีชัยชนะ มีวาระพระบาลี ที่ปรากฏในขุททกนิกาย เอกราชชาดกว่า สัตบุรุษทั้งหลาย บรรเทาความทุกข์ อันยากที่จะอดทนได้ด้วยความสุข เพราะเป็นผู้มีจิต เยือกเย็นยิ่งนัก ในความสุขและทุกข์ทั้งสองอย่าง ย่อม เป็นผู้มีจิตเป็นกลาง ทั้งในความสุขและทุกข์ ความสุขและทุกข์เป็นโลกธรรม ที่มนุษย์ทุกคนเมื่อเกิดมาแล้ว ต้องประสบพบเจอ อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ บางคนก็ประสบความสุขมากกว่าทุกข์ บางคนมีทุกข์มากกว่าสุข บัณฑิตนักปราชญ์ ผู้พิจารณาเห็นความเป็นจริงของโลก ท่านจะวางใจเป็นกลางกับสุขและทุกข์ที่เกิดขึ้น แม้ประสบทุกข์ก็มีขันติธรรม รักษาใจให้เยือกเย็นเป็นปกติ ครั้นประสบสุขก็ไม่ลิงโลดใจ คุณธรรมเหล่านี้ เป็นสิ่งที่เราควรฝึกฝนอบรมกันเอาไว้นะจ๊ะ จะได้เป็นอุปนิสัยในการสร้างบารมี ติดตัวเราไป ข้ามภพข้ามชาติ วันนี้เป็นวันสุดท้าย ที่เราจะได้มารับฟัง เรื่องราวการสร้างขันติบารมี ของจันทกุมารกันนะจ๊ะ ตอนที่ผ่านมา พระเจ้าเอกราช ครั้นได้ฟังจันทกุมาร ทูลอ้อนวอนขอชีวิต ก็มีพระทัยอ่อนโยน ทรงรับสั่งให้เลิก ทำการบูชายันทันที แต่ทางด้านกันดะหาลพราหมณ์ ซึ่งกำลังจัดแต่งกรรมอยู่ในหลุมบูชายัน พอได้ยินข่าวว่า จันทกุมารและพรรคพวกถูกปล่อยแล้ว จึงรีบขึ้นจากหลุมบูชายัน มากราบทูลว่า ข้าพระองค์ทูลไว้แล้วไม่ใช่หรือ ประการบูชายันนี้น่ะทำได้ยาก ให้เกิดความยินดีได้ยาก ทำไมพระองค์จึงทรงทำยัน ที่ข้าพระองค์ตระเตรียมไว้แล้วให้กระจัดกระจาย ชนเหล่าใด บูชายันเองก็ดี และชนเหล่าใดให้ผู้อื่นบูชายันก็ดี และชนเหล่าใดอนุโมทนา มหายันเช่นนี้ ชนเหล่านั้นทั้งหมด ย่อมไปสู่สุคตินะพระเจ้าค่ะ กันดะหาลพราหมณ์ พยายามใส่ความคิดว่า นอกจากพระราชาจะได้ไปสวรรค์แล้ว เรามเหสีพระโอรสพระธิดา และอมาตย์ราชบริพารทั้งหลาย ก็จะได้สวรรค์กันอีกด้วย พระราชาผู้บอดเขลาได้ฟังแล้วก็เกิดฮึกเหิม ได้แรงบันดาลใจจากพราหมณ์อีกครั้งหนึ่ง ก็ให้ราชบุรุษไปจับกุมพระราชกุมารทั้งหลายกลับมาอีก จันทกุมารได้เหตุผลว่า ข้าแต่พระราชา ถ้าชนทั้งหลายบูชายัญในบุตรทั้งหลาย จุติจากโลกนี้ไปสู่เทวโลกดังที่เล่ากันมาไซ พราหมณ์ก็จงบูชายัญก่อน พระองค์จักทรงบูชาในภายหลัง แต่ว่ากันดะหาลพราหมณ์รู้อยู่อย่างนี้ เหตุไรจึงไม่ฆ่าบุตร ไม่ฆ่าคนที่เป็นญาติทุกคนและตนเองเล่า ชนเหล่าใดอนุโมทนามหายัญเช่นนี้ ของบุคคลผู้บูชาอยู่ ชนเหล่านั้น ย่อมไปสู่สุคติทั้งหมด พระราชกุมาร แม้จะทูลให้เหตุผลอย่างไร ก็ไม่อาจจะทำให้พระบิดาทรงเชื่อได้ เมื่อเห็นว่าพระบิดาถูกพราหมณ์ยุยงขนาดหนัก หากจะใช้กำลังขัดขวาง ก็เกรงว่าจะเกิดการเข่นฆ่ากัน อาจถึงกับต้องทำปิตุฆาต จึงได้แต่อดทนอย่างถึงที่สุด ฝ่ายกันดะหาลพราหมณ์คิดว่า พระราชาพระองค์นี้ใจอ่อน ประเดี๋ยวให้ปล่อย ประเดี๋ยวก็ให้จับพระราชบุตร พระองค์อาจจะปล่อยพระราชบุตรทั้งหลายตามคำของ จันทกุมารอีก อย่ากันนั้นเลย เราจะพาพระองค์ไปสู่หลุม บูชายัญเสียเลย จึงกราบทูลว่า ข้าแต่มหาราช ข้าพระองค์ตระเตรียมยันเรียบร้อยแล้ว ขอเดชะ เชิญเสด็จเถิด พระองค์ทรงบูชายัญแล้ว จะได้ไปเสวยสุขในสวรรค์ พระนางจันทาเทวี ผู้เป็นมเหสีของจันทกุมาร เห็นหนึ่งนั้น คิดว่าที่พึ่งอื่นของเราน่ะไม่มี เราจะกระทำความสวัสดีแก่พระสวามี โดยกำลังความสัตย์ของเรา จึงประคองอัญชลี ทรงกระทำสัจจกริยาว่า กันดหาละ ผู้มีปัญญาสาม ได้กระทำกรรมมันชั่ว โดยความสัตย์จริงอันใด โดยสัจจวาจานี้ ขอให้ข้าพเจ้าได้อยู่ร่วมกับพระสวามี อมนุษย์เหล่าใดมีอยู่ในที่นี้ ยักษ์สัตว์ที่เกิดแล้ว และสัตว์ที่จะมาเกิดก็ดี ขอจงช่วยเหลือข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้าได้อยู่ร่วมกับพระสวามีด้วยเถิด ขณะนั้นเอง ท้าวสักกะเทวราช ได้ทรงสดับเสียงคร่ำครวญ ของพระนางจันทาเทวี ก็ได้ทรงแสดงรูปทิพย์ของพระองค์ ทรงกวัดแกว่งพระขรรค์เพชรรุ่งโรจน์สว่างไสว ประทับยืนอยู่บนอากาศ มีเทวดำรัสว่า ดูก่อนราชาผู้โง่เขลา การไปสวรรค์ด้วยการทำปาณาติบาต ท่านเคยเห็นมาจากไหน ท่านจงปล่อยพระจันทกุมาร และชนทั้งหมดจากเครื่องผูกมัดเดี๋ยวนี้ หากไม่ปล่อย เราจะผ่าศีรษะของท่าน และของพราหมณ์ชั่วนี้ ในบัดนี้แหละ พระราชาและพราหมณ์ เห็นความอัศจรรย์ดังนั้น ก็รีบให้ปล่อยสัตว์ทั้งหมดจากเครื่องผูกมัดทันที เมื่อสัตว์ทั้งปวงหลุดพ้นจากเครื่องจองจำแล้ว ผู้ที่ประชุมอยู่ตรงนั้น ก็พากันเอาก้อนดิน คนละก้อน ทุ่มใส่กันดะหาลพราหมณ์จนตาย ครั้นฆ่าพราหมณ์ชั่วแล้ว เนื่องจากมีความโกรธสุดที่